สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับก้าวกันนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนกันที่บทที่แปดกันนะครับ ตี้ ปาเคอ
เอาคำศัพท์เลยลูก
ตัวแรกที่เราจะมาเรียน ก็คือ G G ในภาษาไทย จะออกเสียงว่ากอไก่
ครับ เมื่อ G บวก
ส่วน
E
เมื่อ G บวก E
E ออกเสียงว่า
E ออกเสียงว่าเออครับ
เพราะฉะนั้นคำนี้จะออกเสียงว่าอะไรครับ
เกอครับ
เกออาลองผันเกอสี่เสียงหน่อยครับ ทำมือด้วย ทำมือแม่นๆให้ถูกๆนะ
เกอ เก๋อ เก๋อ เก้อ
อ่า ในรูปเด็กผู้ชายนี้เป็นพินอินเสียงไหนคะ ทำมือให้ดูหน่อย
เป็นพินอินเสียงหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นคำว่า G E เสียงที่หนึ่งจึงออกเสียงว่า
เสียงที่หนึ่งจึงออกเสียงว่าเกอครับ
แปลว่า
แปลว่าพี่ชาย
อ่า รูปต่อไปเลยครับ รูปเด็กผู้ชายแล้วมีพระอาทิตย์ รูปนั้นตัว K ในภาษาจีนจะแปลงเป็นภาษาไทยได้อะไรลูก
ได้แก่ขอไข่หรือคอควายครับ
อ้าว ดู เดี๋ยวให้ก้าวลองผันสี่เสียงให้ดูว่าทำไมถึงเป็นขอไข่หรือคอควายเนาะ เมื่อกี้ E คือเออ K คือขอไข่หรือคอควาย ก้าวลองเริ่มจากคอเออ เสียงที่หนึ่งก่อน ทำมือสี่เสียงแล้วผันไปเลย
เคอ เขอ เขอ เคอ
เห็นไหม เราจะเห็นว่าเคอ เสียงที่หนึ่งคือคอเออเคอ เสียงที่หนึ่งจะเป็นคอควาย เสียงที่สองเขอ ขอเออเขอ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคอควายและขอไข่จึงใช้ตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษ หรือภาษาจีนคือตัว K เนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้อ่านออกเสียงว่าอะไรครับ K E เสียงที่สาม ไล่มือแล้วเจอเสียงแล้วหยุดเลย
เอ เค อีเหรอครับ เคอ
เคอ
เขอ เคอ
เพราะฉะนั้นอ่านว่า
เคอครับ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าหิวน้ำครับ
หิวน้ำอ่ะ
แต่ผมเขียนผิดเป็นหินน้ำ
<laughs> โอเค รูปต่อไปเป็นรูปเด็กผู้หญิงกำลังดื่มน้ำตัว H H ในภาษาไทยคือตัวอะไรลูก
ก็จะเป็นหอหีบหรือหอนกฮูกก็ได้นะครับทั้งสองอย่างเลย
อ่ะเราลองมาผันสี่เสียงเหมือนตัวคอควายเมื่อกี้เนาะว่าทำไมคอควายคู่กับขอควาย
อืม
อ่ะ H H คือเฮอ ฮอนกฮูก E เออ ฮอเออเฮอ ผันสี่เสียงดูสิ มือด้วยนะ
เคอ เหอ เออ เฮอ
อ่ะ เราก็จะเห็นว่าฮอเออเฮอ เสียงที่หนึ่งเป็นฮอนกฮูก หอเออเหอ เป็นหอหีบ เพราะฉะนั้นตัว H จึงเป็นได้ทั้งตัวหอหีบและฮอนกฮูก ไหนดูซิว่าตัวเด็กดื่มน้ำเนี่ย
อือฮึ
พินอินเสียงที่เท่าไหร่ออกเสียงอะไรและแปลว่าอะไรครับ H E เสียงที่
เฮอ
เฮอเสียงที่
หนึ่งคร
หนึ่งแปลัว่า
บหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แปลว่าอะไรครับรูปเด็กผู้หญิง
แปลว่า ดื่มนะครับ
ดื่มน้ำอ่ะทีนี้เราดูรูปสี่รูปข้างล่างเนาะรูปแรกเป็นรูปอะไรครับ
รูปแรกเป็นรูปกองครับ
กลองกลองคือตัว G เมื่อกี้ G คือตัวอะไรนะ
นี่คือตัวกอไก่ครับ
U คือตัวอะไรคะ
อูครับ
อ่ะก้าวลองผันสิเสียงให้ได้เสียงกองว่ากองต้องออกเสียงไงครับ
ได้ครับ แบบถ้าเจอตัวที่ใช่แล้วหยุดเลยใช่ไหมครับ
ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะต้องให้ฟังนะครับ กู กู กู
แสดงว่ากองออกเสียงว่า
กูครับ
กูอ่ารูปต่อไปเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง
ร้องไห้อยู่ครับ
อ่าเห็นไหม
ถ้าสังเกตดีๆ ตัวจีนตัวนี้มันจะเหมือนแบบมีตาสองตาแล้วมีหยดน้ำเห็นหรือเปล่าครับ
อ่า แปลเห็นแล้วครับแปลว่าร้องไห้ก้าวผันหน่อยครับว่าเขาเป็นเสียงที่เท่าไหร่ออกเสียงว่ายังไง
ใช่ครับ ได้ครับ คู คูคูเสียงที่หนึ่งครับ
คูแปลว่าเสียงที่หนึ่งแปลว่า
เสียงที่หนึ่งแปลว่าร้องไห้ครับ
อ่ารูปต่อไปเด็กผู้ชายเห็นไหมในเครื่องหมายคำพูดเขาเขียนว่าห้าห้าห้าแสดงว่าเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรครับ
ห้าห้า กำลังหัวเราะอยู่ครับ
อ่าแล้วหัวเราะไหนออกเสียงซิว่าพินอินออกเสียงยังไง
พินอินออกเสียงว่าฮาครับ
โอเคแปลว่าหัวเราะ
ตัวที่หนึ่งครับ
ต่อไปรูปสุดท้ายเป็นรูปสัตว์ตัวหนึ่งสัตว์ตัวนั้นคือสัตว์อะไรครับ
เสือครับ
เสือไหนลองไล่เสียงซิว่าเสือออกเสียงว่ายังไงครับในภาษาจีน
เสือหรือสิงโตผมก็ไม่แน่ใจ ว่าไงนะครับ
อ่าตัว H คือตัวฮอนกฮูก
อ๋อ
U คือ
ฮอนคู่ยูคืออูครับ
อ่าก็ไล่ไปเลยพอเจอเสียงแล้วหยุดก้าวจะรู้ว่าเสือออกเสียงไง
ฮู หูหูครับ
แสดงว่าเสือออกเสียงว่า
ฮู
หูโอเคงั้นสำหรับคำศัพท์เราจะพอแค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปเป็นเรื่องบทสนทนานะครับพร้อมไหมครับ
อืมแล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคัรับ
คร บ